เสาค้ำยันประเทศบ้านของเราครับบ้านของเรา เสาค้ำยันของประเทศไทยมีสามเสาหลักพี่น้องจะยอมให้ใครมาเปลี่ยนไหมครับบ้านจะพัง บ้านหลังนี้ ทาด้วยสีแดงขาวน้ำเงินขาวแดงเท่านั้นพี่น้องครับ ผมจะไม่ยอมไม่เปลี่ยนเป็นสีส้มสีเหลืองสีแดงสีเดียวเด็ดขาด พวกเราพรรครวมไทยสร้างชาติ เรามาทำพรรคนี้เพื่อมาบอกกับพี่น้องประชาชนว่า เราจะต้องมาช่วยกันครับ เราต้องมาช่วยกันปกป้องประเทศของเราครับ ปกป้องชาติของเราครับปกป้องบ้านเมืองของเราครับ พี่น้องจำเพลงเพลงหนึ่งได้ไหมครับ บรรพบุรุษของเราแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป พี่น้องจะมาร่วมกันรักษาแผ่นดินผืนนี้สืบไปให้ลูกหลานเราเหมือนบรรพบุรุษของเรากับพรรครวมไทยสร้างชาติไหมครับ พี่น้องจะยอมเขาไหมครับว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนไป ผมไม่มีวันยอมให้ประเทศไทยเปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดีครับ พี่น้องครับ พี่น้องดูที่หน้าอกเสื้อผมครับ และของพวกเราสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาตินี่คือโลโก้พรรครวมไทยสร้างชาติพี่น้องเห็นแล้วนึกถึงอะไรครับจั่วบ้านหลังคาบ้านประเทศไทยของเราไงครับคือบ้านของคนไทยทั้งชาติเจ็ดสิบล้านครอบครัว ผมจะไม่ให้ใครมาเปลี่ยนครอบครัวเป็นครอบครัวของพรรคการเมืองประเทศไทยต้องมีครอบครัวเดียวคือครอบครัวประเทศไทย วันนี้การเมืองถูกใช้เป็นเครื่องมือ การเมืองไม่ได้เป็นเรื่องของการสร้างสรรค์อีกต่อไปแล้ว การเมืองถูกใช้เป็นเครื่องมือที่จะมาเปลี่ยนแปลงประเทศ ประเทศไทยต้องเปลี่ยนแต่เปลี่ยนไปในทางที่ดีแต่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของประเทศไทยต้องไม่เปลี่ยน ส่งเสียงไปบอกพี่น้องเราที่ภาคเหนือดังๆเลยครับ บอกภาคอีสานภาคตะวันออกดังๆอีกครั้งครับ บอกภาคตะวันตกไปให้สุดเลยครับ และไปที่ภาคใต้ไปในอ่าวไทยทั่วประท้องฟ้าประเทศไทยรวมไทยสร้างชาติ พวกเราทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อสร้างชาติต่อไป วันที่สิบสี่อีกสองวันครับ บรรพบุรุษเสียเลือดเสียเนื้อเพื่อ สืบสานบ้านเมืองมาให้เราครับ เป็นร้อยเป็นพันปีครับ แผ่นดินนี้ต้องอยู่ต่อไปชั่วกาลอวสานใช่ไหมครับพี่น้อง แล้วเราทำเพียงแค่ไหนครับเราไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเลยครับแค่เดินกันออกมา เดินกันออกมาเข้าคูหาใช้ปากกาด้ามเดียวกากบาทเลือกเบอร์ยี่สิบสองและผู้สมัครสสเขตของพรรครวมไทยสร้างชาติก็ปกป้องบ้านเมืองได้เลยครับพี่น้อง ไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อ ไม่ต้องเสียชีวิตไม่ต้องบาดเจ็บ แต่ เราเพียงแค่เดินเข้าคูหาเพียงแต่ว่าจะไปกันไหมครับวันที่สิบสี่เนี่ยไปกันให้มืดฟ้ามัวดินไหม